สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร3ตัวบน8ชุดตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่จัดทำขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรที่ผมเลือกมานี่มันจะถูกหรือเปล่านะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง3สูตรกันเลยนะครับสูตรที่1จะเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับ ใช้หลักแสนบวกร้อยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ บวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1มีตัวเลข2ตัวนะครับ สูตรที่2เป็นสูตร10บนนะครับใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งบวกหลักหมื่นบวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก5คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1ก็มีตัวเลข2ตัวเช่นกันนะครับมาดูสูตรที่3หน่วยบนนะครับ ใช้หลักหมื่นบวก10บนบวก10ล่างนะครับบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ บวก9คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1ก็มีตัวเลข2ตัวเช่นกันนะครับทั้ง3สูตรก็จะบวก1เหมือนกันหมดเลยนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก411นะครับงวดแรกนี่หลักร้อย45หลัก10 01หลักหน่วย01จับคู่กันก็จะได้ทั้งหมด8ชุดตรงๆนะครับย้ำว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่ผมจะทำขึ้นมานะครับ ออก411เข้าในชุดที่4นะครับนี่เข้าชุดนี้ย้ำว่าเป็นชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับ แต่ในงวดวันนี้จะเข้าหรือเปล่านี่ต้องไปรอดูในวันที่ออกก็คือช่วงเย็นนะครับเราถึงจะรู้ว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับ งวดถัดมา417นะครับ เข้าในชุดนี้ งวดถัดมานะครับออก652นะครับ652เข้าในชุดที่4งวดถัดมานะครับออก873นะครับ873เข้าในชุดสุดท้ายชุดที่8ย้ำว่าเป็นชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับมีแค่8ชุดเท่านั้นนะครับ มีแค่8ชุดเท่านั้นก็ถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะ มาดูงวดถัดมานะครับ รางวัลออก907 907เข้าในชุดที่5ชุดนี้นะครับ งวดถัดมาออก906นะครับ906ก็เข้าในชุดที่5เหมือนกันอีกนะครับ งวดถัดมาออก019นะครับ019เข้าในชุดที่1งวดถัดมาออก903นะครับ903เข้าในชุดที่2นี่นะครับ ย้อนหลังไปมันก็เข้าดีหมดเลยนะครับแต่วันนี้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับ งวดถัดมาออก272นะครับ เข้าในชุดที่6 272นะครับ งวดถัดมาออก872นะครับ872เข้าในชุดที่2นะครับ เข้าในชุดที่2มาดูงวดล่าสุดนะครับสำหรับสูตรนี้ที่ออก605นะครับ หลักร้อย67หลัก10 90หลักหน่วย56 605เข้าในชุดที่3นี่นะครับก็เข้าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับสถิติย้อนหลังที่ผมทำให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11งวดรวดนะครับก็เข้าดีทั้งหมดนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมันจะเดินต่อหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้นะผมอาจจะเดินต่อหรือมันอาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่วันนี้นะครับว่าทั้ง3สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะมาดูสูตรที่1ก่อน ใช้หลักแสนเลข9มาบวกหลักร้อยบนเลข6มาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข8บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข7บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข9บวก10ท้ายครั้งที่1เลข4บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง4บวก4ได้8และบวกหลัก10ท้ายครั้งที่2 4ครั้ง9 9 18นะครับ9บวก6ได้15 15บวก8 23 23บวก7 30 30บวก9ได้39 39นะครับผมบวกอีก4เป็น43 43บวก8 51 51ตรงนี้ก็51ก็เป็น59เป็น69นะครับ ได้เลข6ได้เลข9นะครับโทษที ไปดูแต่ตัวข้างหน้านะครับ ได้เลข9นะครับเอาตัวข้างหลังนี่นะครับ ได้เลข9ตัวแรก สูตรบวก1เหมือนกันหมดนะครับ9บวก1ได้10 0หลักร้อยผมก็ยังมั่นใจว่ามันน่าจะอยู่ที่9กับ0นะครับ ซึ่งสูตรผมก็ลงให้ดูไปหลายสูตรแล้วนะครับ หลักร้อยคิดว่าน่าจะอยู่ที่9กับ0ตัวใดตัวหนึ่งนะครับมาดูหลัก10ในสูตรที่2นะครับ หลัก10ในสูตรที่2ใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้ง3 9 27บวกหลักหมื่นเลข2นะครับมาบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2เลข1บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข9บวก10ท้ายครั้งที่1เลข4บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข7แล้วบวกเลข5คงที่นะครับ27 28 29 30 30บวก9 39 39นะครับมาบวกอีก4 39บวก4ก็เป็น43 43บวก7 43บวก7 50 50 55นะครับ ได้55ได้เลข5ตัวแรกสูตร บวก1เหมือนกันนะครับ5บวก1ได้6ได้5กับ6มาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่3หลักหน่วยนะครับ ใช้หลักหมื่นเลข2มาบวกหลัก10บนเลข0บวก10ล่างเลข1บวก10หน้าครั้งที่1เลข6บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข7บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ4บวก4ได้8แล้วบวก9คงที่2บวก1ได้3 3บวก6ได้9 9บวก7ได้16 16บวก8ได้24 24บวก9นะครับ33ได้เลข3ตัวแรกสูตรบวก1เหมือนกันนะครับ3บวก1ก็ได้4ได้3กับได้4ก็ได้ตัวเลขครบทั้ง3สูตรนะครับคราวนี้เราก็ จะนำมาจับชุดกันนะครับ9 5 3นะครับ9 5 4 9 6 3 9 6 4 0 5 3 0 5 4แล้วก็0 6 3ตัวสุดท้าย0 6 4ก็จะได้ทั้งหมด8ชุดตรงๆนะครับผมก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางในช่วงโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับก็มีสมาชิกขอมานะครับผมเองวันนี้ยังไม่เห็นสูตร3ตัวบน8ชุดตรงเลยนะครับ เพราะว่าผมยัง ไม่ได้ลงนะมัวแต่ลงสูตรอื่นอยู่ก็เลยมาลงให้ในช่วงโค้งสุดท้ายแทนนะครับตัวเลขก็ประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าสูตรมันก็ ตรงตามชุดสรุปผมเลยนะครับ นี่นะครับ952 953 962 963 052 053 062 063นะครับแต่ในนี้จะมีเลข2นะครับในนี้จะมีแค่เลข3กับเลข4นะครับซึ่งหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่ผมบอกไว้เลยว่า มันจะอยู่ที่3ตัวนี้นะครับอันนี้คือสูตร10หน่วยบนที่เป็น3ตัวนะครับ นี่หลัก10บนจะอยู่ประมาณ5 6 7หลักหน่วยบนจะอยู่ประมาณ2 3 2 3 8นะครับ หลักหน่วยบนอยู่2 3 8จับคู่จะได้9ชุดตรงนะครับอันนี้คือ2ตัวบน9ชุดตรงๆนะครับอันนี้หลัก10บน3ตัว หลักหน่วยบน3ตัวนะครับ2 3 8คือหลักหน่วยบนหลัก10บน5 6 7จับคู่กัน52 53 58 62 63 68 72 73 78แล้วแต่ใครชอบเลขไหนนะครับลองพิจารณาดูขอให้มาก็แล้วกันนะครับวันนี้ เอาก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสูตร3ตัวบน8ชุดตรงย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับเพิ่งลงงวดนี้งวดแรกนะครับผมเพิ่งลงงวดนี้งวดแรกต้องลุ้นว่า จะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวจะมีสูตรวิ่งบนโค้งสุดท้ายนะครับแล้วจะมีวิ่งล่างโค้งสุดท้ายอีกนะครับ เป็นวิ่งบนตัวเดียวแล้วก็วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเดี๋ยวทำข้อมูลเสร็จก็จะลงให้ในช่วงหน้าอีกทีนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ